ครับก็สวัสดีชาวประชาคมมช.อีกครั้งหนึ่งนะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากหยุดไปสักครู่ เดียวนะครับตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่าทางตำรวจนะครับจะทำเรื่องฝากขังนะครับ ทีนี้ก็ มวลชนนะครับเพื่อนๆของเต้ก็ได้มา รอตรงอีกฟากหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีรถนะครับรถกลง มาสแตนบายนะครับเพื่อที่จะเอาเต้นะครับไป ที่ศาลนะครับแล้วก็ ซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันอีกต่อหนึ่งฮะว่า จะได้ประกันตัวในชั้นศาลหรือเปล่านะครับแต่ว่าในชั้นตำรวจนี่ ทำเรื่องฝากขังนะครับเดี๋ยวก็ดูว่าศาลจะอนุมัติหรือเปล่านะครับผม ว่าจะขังหรือเปล่าครับตอนนี้ก็เพื่อนก็มาดักรอให้กำลังใจนะครับแล้วก็เต้ก็น่าจะ ออกมาทางด้านนี้นะฮะอันนี้ทุกคนก็มารอตรง ส่วนนี้กันนะครับ ก็สรุปเหตุการณ์อีก สักทีนึงครับวันนี้เราก็มาสแตนบายกันประมาณ 10:30 นนะครับก็ มานะครับ สังเกตการณ์นะครับร่วม ในกรณีเต้ธนาธรนะครับ รับทราบข้อกล่าวหาม.112 นะครับ ที่สภ.เมืองนะครับผมแล้วก็เต้ก็พอมาถึงก็ได้อ่านแถลงการณ์นะครับ ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องให้แก่องค์กรนักศึกษานะครับแล้วก็ทางมหาลัยเชียงใหม่นะครับในการ มีบทบาทที่ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะครับแล้วก็รับผิดชอบต่อการแสดงออก ของนักศึกษามากกว่านี้นะครับผม แล้วก็หลังจากที่ทีมทนายนะครับ แล้วก็เพื่อนคนสนิทนะครับแล้วก็ อาจารย์มช.2ท่านนะครับได้เข้าไปในสภ.นะครับได้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนว่า จะ มีการทำเรื่องฝากขังนะครับ ซึ่งเต้ก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปที่ศาลนะครับโดย น่าจะเป็นรถคันนี้นะครับ ก็ระหว่างนี้ผมก็จะพา เยี่ยมชมนะครับสภ.เมือง เชียงใหม่นะครับ ก็ นะครับ ในส่วนหน้านะครับปกติจะไม่มีรั้วกั้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลามี เคส คดีทางการเมืองนะครับที่จะต้องมารับทราบข้อกล่าวหา หรือดำเนินคดีอะไรที่เกี่ยวกับการเมืองครับก็จะมีรั้วนะครับมา กั้นเสมอนะครับในบริเวณ ข้างหน้าสน.นะครับ เราก็จะเห็นว่า รั้วนี้กั้นมาถึงฟุตบาทเลยนะครับเพื่อ ปิดกั้นตรงป้าย สน.นะครับ แล้วถ้าเกิดใครเดินเท้าก็ต้องอ้อมครับต้องลงถนนเลยครับหรือต้องไปเดินอีกฝั่งหนึ่งครับเพราะฟุตบาทตรงนี้นี่ปิดสนิทครับ ถ้าวันไหน ท่านใดผ่านมาแถวนี้นะครับถ้าเห็นว่ามีรั้วแดงๆปิดเยอะขนาดนี้ก็ให้ ทราบไว้เลยฮะว่ามี คดีการเมืองเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับที่สภ.เมืองเชียงใหม่นะครับ ก็บรรยากาศคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็มีประชาชนนะครับเอา ป้ายกับถุงดำมาวางนะครับ ก็เขียนว่าอะไรก็ท่านผู้ชมก็ลองอ่านกัน ตามสบายครับผม อันนี้ก็เป็น Talk of the Town อยู่นะครับผมกับเรื่องของผู้กำกับโจ้นะครับ อันนี้เราก็รอทางเต้ธนาธรนะครับนักศึกษามช.นะครับแล้วก็สมาชิกพรรควิฬา ลงมาจากสน.นะครับเพื่อที่จะ เคลื่อนย้ายนะครับไปที่ศาลนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อที่จะไป ทำเรื่องฝากขังนะครับกันที่นั่นนะครับแล้วก็ทนายก็จะยื่นเรื่องประกันตัวนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้อง ถูกขังนะครับในคืนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่า เสียดายจริงๆครับแล้วก็เสียใจนะครับที่ประชาชนนะครับโดยเฉพาะนักศึกษานะครับที่แสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองนะครับแต่ว่า ต้องมา โดน มาตรานี้นะครับ จะออกมา
ออกน่าจะออกตรงนี้เห็นเขาเตรียมนะ
ก็ ย้ำกันอีกครั้งนะฮะวันอาทิตย์นี้นะครับก็ มีคาร์ม็อบกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ ครั้งนี้เราจะไปจบกันที่ ศาลากลางนะครับ ก็จะไปนั่งกินข้าวนะครับแล้วก็ไปร่วมพูดคุยนะครับ กับปัญหานะครับต่างๆของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับ โดยเฉพาะ อยากทักทายนะครับแล้วก็ พูดคุยนะครับกับผู้ว่าราชการคนใหม่นะครับ ก็ถ้าพี่น้อง ท่านใด ว่างสะดวกก็ เรียนเชิญนะครับตามสบายครับผม โดยรายละเอียดต่างๆนะครับของกิจกรรมก็ติดตามได้ที่ทางเพจพรรควิฬานะครับหรือทางประชาคมมช.นะครับก็จะ ช่วยแชร์ช่วยกระจายข่าวให้นะครับ นี้เราก็รอไปก่อนนะฮะ จะออกมาเมื่อไหร่ ก็ ก็งั้น เหมือนจะยังไม่ออกมานะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพักไลฟ์อีกสักทีนึงนะครับ แล้วถ้ายังไงเต้ออกมาก็เดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์อีกทีนะครับข้างในอาจจะ ทำเรื่อง ยาวอีกสักหน่อยนะครับ แต่ว่ารถก็มารอแล้วครับ รอไปส่งที่ศาลนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ เดี๋ยวเรา ติดตามความคืบหน้ากันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ